เกิดอีหยังขึ้นกับแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง นะครับผมเสียชีวิตเพราะสาเหตุหยัง นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผม ผมอ่าบ่าวสารคามนะครับเนาะ มาเล่าสู่พี่น้องฟังมื้อนี้นะครับเนาะว่าเกิดจากสาเหตุอีหยังนะครับเนาะที่เพิ่นได้ อ่าเสียชีวิตนะครับเนาะสำหรับแรงงานไทย นะครับผม ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับเพิ่นนำ กับครอบครัวของเพิ่นนำนะครับเนาะพี่น้อง อ่าที่ ได้สูญเสียนะครับเนาะอ่า แรงงานไทยที่เขามาทำมาหากินในประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะ ครับผม สาเหตุเป็นแบบไหนนะครับพี่น้องมารับชมในคลิปของผม นะครับเนาะแล้วก็มีเรื่องอื่นนำนะครับเนาะมาแจ้งเตือนพี่น้อง แรงงานไทยเฮานะครับพี่น้องเนาะ ครับผมไปรับชมกันครับพี่น้อง สวัสดีครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับพี่น้องครับผม พบกับผมครับพี่น้อง บ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel ครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมหลังฝนตกนะครับ ยามมื้อแลงครับผมก็สิบรรยากาศก็สิประมาณนี้นะพี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องสำคัญมาเว้ากับพี่น้องนะครับเนาะ นะครับผม บ้านเฮา นะครับพี่น้องอาจสิเปิด เสรีกัญชานะครับเนาะ แต่ว่าจังไหนแล้ว ฝากถึงนะครับผมพี่น้องคนไทยเฮาที่กำลังสิเข้ามาในเกาหลีใต้นะครับเนาะ นะครับผมเรื่องนะครับผม อ่าพวกยาหรือว่าพวกอาหารการกินที่มีส่วนผสมของกัญชานะครับเนาะ อ่าให้ระมัดระวังกันดีๆนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิมาเอาต่อครับพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวขอตัวไปแล่นก่อนพี่น้องเดี๋ยวมาเจอกันครับผม ครับพี่น้องครับผมนะครับผมจากที่บอกค้างคาไว้นะครับพี่น้องเนาะเรื่อง นะครับผมอ่ากัญชานะครับผม หรือว่า อ่าเกี่ยวกับสารเสพติดทั้งหลายนะครับเนาะพี่น้อง นะครับสำหรับอ่า แรงงานไทยเฮาหรือว่าสิเป็น อ่านะครับพี่น้องคือว่า คนที่กำลังสิเข้ามานะครับพี่น้อง นะครับผมพาบ้านเฮามันเปิดเสรีเนาะเออ บ้านเฮามันเปิดเสรีนะครับพี่น้อง อ่าบางที่พี่น้องบ้านเฮาอาจสิ ชะล่าใจหรือว่าอาจสิบ่ได้รู้ นะครับผมเรื่องเอ่อกฎหมายของเกาหลีใต้นะครับเนาะนะครับผมไปอ่านมานะครับเนาะอ่า ก็ได้ เห็นข้อกฎหมายข้อหนึ่งของเขานะครับพี่น้อง นะครับเนาะเห็นข้อกฎหมาย เรื่องอ่า ยาเสพติดของเขาหรือว่ากัญชา นะครับผมบ้านเขายังเป็น <coughs> สารเสพติดอยู่นะครับ ว่าสารเสพติดของเขาก็คือว่ากัญชายังเป็นสารเสพติดอยู่ครับเนาะนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้อง อ่าเข้าใจนะครับพี่น้องว่า บ้านเขานั่นคือว่า ก็เปิดอิสระเสรีแล้วแล้วก็สามารถสิเฮ็ด ผลิตภัณฑ์ที่ว่ามีส่วนผสมของกัญชาได้ว่าสิเป็น อ่าว่าสิเป็นอ่ากัญชงกัญชานะครับเนาะ หรืออาจสิบางคนอาจสิเข้ามานะครับผม เข้ามาเกาหลีใต้อาจสิพกเข้ามา อาจสิพกเข้ามานำนะครับเนาะในช่วงที่สิบินมานะครับเนาะแรงงานไทยเฮานะครับเนาะแรงงานไทย อี พี เอส เฮานะครับเนาะบางทีก็เตือนกันไว้นะพี่น้องครับเนาะ บางคนอาจสิบ่ทันได้ฮู้หรือว่าอาจสิ เผลอเลอนะครับเนาะ สำห <coughs> รับคนที่สิเข้ามานะครับพี่น้อง นะครับผมอ่าส่วนผสมที่มีของกัญชาว่าสิเป็น อ่าบางที่พ่อพี่น้องอาจสิพกมากิน พกมากินอยู่ในเกาหลีใต้น้ำนะครับเนาะอาจสิเป็นพวกแบบว่าอ่า ผงที่เป็นส่วนผสมของกัญชาหรือว่าสิเป็น อ่าคล้ายๆว่าชา อ่าชงชาแล้วก็มีส่วนผสมของกัญชาน้ำนะครับเนาะ เออหรือว่าอันใดก็ตามที่มันเป็นแคปซูล อาจจะเป็นยารักษาโรคแต่ว่ามีส่วนผสมของกัญชาน้ำ กันอันนี้อันนี้ก็มีความผิดนะครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับพี่น้องต้อง ระมัดระวังศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับเนาะออกมาเตือนกันนะครับพี่น้อง ครับพอดีผมไปเปิดอ่านมึงเห็นข้อมูลมานะครับเนาะ ผมมาเตือนกันสำหรับแรงงานไทยหรือว่าคนไทยเฮากำลังสิสิเข้ามา สิเข้ามาท่องเที่ยวเกาหลีใต้หรือว่าสิเข้ามาทำงานก็ดีนะครับเนาะ นะครับผม ไม่อยากให้ อ่าพ่อพี่น้องนะครับเนาะ ผิดพลาดนะครับมันมีโทษนะครับพี่น้องโทษบ่แม่นว่า เบาๆนะครับเนาะเกาหลีใต้สำหรับเรื่องกัญชานะครับเนาะ โทษของเกาหลีใต้ในเรื่องกัญชาก็คือนะครับพี่น้องจำคุกห้าปีนะพี่น้องเนาะถ้า อ่ามีไว้ครอบครองนะครับเนาะเออ ว่าจะเป็นต้นว่าจะเป็นอิหยังกระซังนะครับพี่น้อง นะครับผม ถ้าเจอแล้วก็ต้องส่งกลับประเทศอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง เมืองบรรยากาศนะครับพี่น้องครับผม เอาข้อมูลมาฝากกันครับพี่น้องครับผมนะครับผมบ่าวสารคาม ถือความเป็นห่วงเป็นใยนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมได้ข้อมูลมา บางคนอาจสิเผลอเลยนะพี่น้องเนาะบ่หู หูเท่าบ่ถึงการนะพี่น้องเนาะ อาจสินำแบบว่า อ่าอาหาร อาหารที่มีส่วนผสมของกัญชานะ เออพี่รุ่นอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชานะ
ไปเด้อครับ
เอออาหารแบบว่า <laughs> ฮะ เออ เออ ผักแวนบ่ไหนมั้ง
ถือ
เอออันนี้ผักแวนนะ ผักแวนเกาหลีอ่ะพี่น้อง นี่นะ มันผักแวนปะ
มานะ
เออมันมันมันแมนผักแวนเกาหลีปะ แมนปะ คล้ายๆนะครับพี่น้องเนาะ
เป็นใบเหมือนมาก
คล้ายๆผักแวนปะผักแวน
ก็มี
คล้ายๆผักแว่นนะครับ คล้ายๆผักแว่นเกาหลีคุณพี่น้อง เห็นเป็ดป่ะพี่น้องอันเป็ดน้ำเนี่ย คุณคนแฮะ นะครับ เขาเอาจริงเอาจังอยู่นะครับพี่น้องสำหรับประเทศเกาหลีใต้นะครับเนาะเรื่อง อ่ากัญชงกัญชานะครับเนาะเขาไม่ได้เปิดอิสระเสรีคือบ้านเฮา เพราะฉะนั้นแล้วพ่อพี่น้องที่สีน้ำ ติดเข้ามาในเกาหลีใต้น้ำน่ะคือว่า อาจจะเป็นพวกยารักษาที่ว่ามีเกี่ยวกับ อ่า ส่วนผสมของกัญชาที่ว่าอาจเป็นแบบแคปซอกแคปซูลนะครับเนาะ <coughs> อาจจะซื้อมาจากไทยนะครับพี่น้อง เออเอาติดกระเป๋าเข้ามานำเขาตรวจเห็น มันสิเป็นเรื่องนะพี่น้องเนาะจากสิได้มาทำงานแล้วพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสิบ่ได้ทำงานกันเด้นะครับเนาะ อ่าหรือความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง นะครับ มีหลายๆอย่างนะครับพี่น้องบางที่ ของเขาอาจจะเผลอติดใส่กระเป๋ามานำนะครับเนาะเกี่ยวกับอของกินของใส่ ยารักษาโรคนะครับผมที่มีส่วนผสมของ กัญชานะครับพี่น้องเนาะนะครับ บอกให้ระวังกันไว้นะพี่น้องว่า เกาหลีใต้เขาเข้มงวดนะครับเรื่องมื้อนี้นะครับเนาะ เขาไม่ได้เปิดอิสระคือบ้านเฮาแล้วนะครับเนาะ บ้านเขายัง ถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่นะครับเนาะ ครับโทษกับจำคุกนะครับพี่น้องห้าปีถึงสิบปีนะพี่น้องเนาะ ระมัดระวังกันเอานะพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่าวสารคาม พามาออกกำลังกายกัน นะครับผมหลังฝนตกนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ผ่านใส่งาน ที่ทำงานอยู่แหละครับนี่ นะครับเนาะ
เสือยังดีเสือเสือ
อืม นี่ครับผม
นี่แสดงว่ามีคนนอนนี่ด้วยนะ
อืมนี่ พายางมือเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับอันนี้ใส่งานอยู่เนี่ยครับ
อีกหลายอีกหลาย
อีกหลายเติบอยู่นะครับพี่น้อง นะครับเนาะนี่ แม่น้ำเนี่ยปลาก็หลายหลายเลยครับพี่น้อง คุณมึงบ่อนกันบุบบุบบุบอยู่ คุณเห็นปะ อืม บ่อนกันอยู่บุญนะครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับผมมีข่าวข้าวมานะครับผมมาแจ้งเตือนกันไว้ข่าวๆก่อนนะครับเนาะพี่น้องอ่าสำหรับอ่าก็มีอีกข่าวนึงนะครับพี่น้อง อ่าสำหรับแรงงานไทยเฮานะครับเนาะพี่น้อง อ่าได้ยินข่าวว่ามีแรงงานไทยนะครับผมโดดตึกหนีต่อหม้อ สิบสามสั้นตกตึกตายนะครับเนาะ อ่าจังไดครับพี่น้องเอ้ยก็จะไปโดดมันแหละเถอะ จังไดก็จะพึ่งโดดต่อสิบสามสั้นปานนั้นนะพี่น้อง ใส่สติ คิดดีๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> ชีวิตเรามัน
โดนจับแค่กลับบ้าน
อืม ถึกจับเขาแค่กลับบ้านนะพี่น้องอย่าสไปคิด อย่าสไปคิดอ่าชั่ววูบนะพี่น้องไต่ตองให้ดีก่อนสิโดดเสียงนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผมบางที่ได้ยินข่าวแล้วก็ เออสงสารหดหู่กันนะครับเนาะเห็นแรงงานไทย นะพี่น้องเพราะว่าบางที่ก็ เห็นอกเห็นใจกันนะพี่น้องเนาะแรงงานที่เพิ่นมา ให้การให้งานนะครับเนาะพี่น้อง แต่ว่าจังไหนจังไหนก็จะสไปโดดนะครับเนาะพี่น้องเนาะสิบสามสั้น มันสิบสามสั้นนี่ผมว่านี่แหละซ้ำสะพานนี่แหละพี่น้อง นี่แหละซ้ำสะพานที่ผมเฮ็ดนี่แหละผมว่า โอ้ ใจเดียดเติบอยู่เด้คนสีโดดก็ได้ นะครับพี่น้องเนาะ ครับผมแสดงความเสียใจน้ำนะครับเนาะสำหรับผู้ที่สูญเสีย นะครับเนาะพี่น้องจังไหนก็ ให้พี่น้องแรงงานไทยเฮา นะครับผมใส่ สตินะพี่น้อง นะครับผมคิดก่อนนะครับเนาะก่อนสิเฮ็ดนะครับเนาะนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นะพี่น้องครับมื้อนี้ก็บ่าวสารคามกับมา อ่าแสดงความเสียใจกับแรงงานไทยเฮาที่เสียชีวิตนำ นะครับเนาะอ่า แต่ยินข่าวว่าหนีต่อหม้อแล้วโดด โดดตึกนะครับผมสิบสามสั่นนะครับผม อ่ามีความว่าก็เสียชีวิตนะครับพี่น้อง นะครับเนาะอืมมี
อืม
ก็บ่รู้ด้วยกันว่า หนีนี่เพราะ เพิ่นตกใจหรือว่าจังไดก็บ่รู้กันนะครับเนาะ นะครับผม ฝากไว้ครับพี่น้องครับผมนะครับ อ่าสำหรับเรื่อง แรงงานไทยที่สิเข้ามานะครับเนาะเพราะว่าก็เห็น <coughs> อ้ายเพิ่นนำกันนี่นะว่าก็มีกำลังสัญญาจ้างกำลังออกกันเนาะ งานก่อสร้างเฮา สัญญาจ้างก็เริ่มออกกันแล้ว บางที่เตรียมของเตรียมยาเตรียมหวานเตรียมยามา อาจสิมีส่วนผสมของกันสอกกันซ่านะพี่น้องเนาะ นะครับผมฝากไว้นะพี่น้อง ฝากเตือนกันไว้นะครับผม มันเอ่อ <coughs> จะคิดว่าไอ้ เหมือนเมืองไทยเปิดซีรีส์แล้วบ้านเขากับเสรีกันบ่แม่นนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับผม บ้านเขาจำกัดนะครับเนาะ ถือว่าเป็นยาเสพติดอยู่นะครับเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องตรวจสอบดีๆก่อนเสียของขึ้นเครื่องมานะครับเนาะ ครับโอ้เมืองสวนนะพี่น้อง อ่ะ
ส่วนนี้จัดไหมนั่น
ในเมืองสวนพี่น้องกำลังงามเลย นะครับพี่น้อง นี่นะครับ นะพี่น้องคือว่า <coughs> นั่นแหละก็ให้ตรวจสอบกันดีๆนะครับพี่น้องว่าไอ้ พวกยาหรือว่าพวกอาหารการกินของเขามีส่วนผสมของอ่ากัญชากัญชงหรือเปล่านะพี่น้องเนาะ อ่าบางคนอาจจะเอาว่า ชาเขียวผสมกัญชาสินะเอามาส่งกินอยู่ไอ้ต่างประเทศสินะอันนั้นตรวจสอบกันไปมีความผิดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ อ่ะ เมืองบรรยากาศมันจะเข้า พี่น้องบางคนอาจจะแบบว่า โอ้มันบ่ผิดกฎหมายดอกนะครับเนาะพวกเขามาเป็นพวก ยาชงนะครับเนาะ
ยังยังซิมอน
เออ โอ้จำเลยเนี่ย สอง
ไกลเหรอ
นี่แหละหนึ่งสอง แจมโอ้ภาพสวยจังเลยวะ
เดี๋ยวมันก็พอออกปั๊บมืดเลย
นั่นแหละครับพี่น้องนะครับเนาะนะครับผมจังไหนกะ เออ นะครับพี่น้องจังไหนกะ แจ้งเตือนกันไปนะพี่น้องเนาะสำหรับแรงงานไทย นะครับผมกำลังสี่สิเข้ามานะครับเนาะ เช็คให้ดีนะครับผมว่าจะเป็นอาหารการกินนะครับเนาะที่สินำเข้ามานะครับพี่น้อง
น้ำจะท่วม
แล้วก็ เอ่อพี่น้องที่อาศัยอยู่ใน พี่น้องที่อาศัยอยู่ในเกาหลีใต้นะพี่น้องเนาะนะครับผม ได้กะระมัดระวังกันนะครับพี่น้องเนาะ นะครับผม ระมัดระวังกัน ให้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับพี่น้อง นะครับเนาะ ลงบรรยากาศครับพี่น้อง เป็นไงครับสวน สวนเขาจัดไหม สำหรับแรงงานนะครับผมที่อยู่นะครับผม ในเกาหลีใต้นะครับพี่น้องก็ เอ่อ เวลานะครับผม เจอต่อมงต่อหม้อที่ว่าบ่มีทางหนีอีหลีนะพี่น้องเนาะจังไหนก็ เป็นห่วงเป็นใยกันพี่น้องใส่สตินิดนึงอย่าจะไปหาโดด ที่ว่ามันความเสี่ยงมันสูงนะพี่น้อง ถือจับก็แค่กลับบ้านนะพี่น้องเนาะนะครับ ชีวิตเขามีค่ากว่านั้นนะพี่น้องอย่าไปหาโดดอย่าไปหาอย่างนะครับเนาะผิดผ่านมานะครับผมเป็นอันตรายต่อชีวิตนะครับเนาะพี่น้อง นะครับผม เห็นได้ยินข่าวแล้วก็นะครับพี่น้อง ก็ เสียใจน้ำเพิ่นเพื่อนเนาะ นะครับผม อากาศเริ่มครึ้มไหมแล้วครับพี่น้อง อากาศเริ่มครึ้มฝนสิตกอีกแล้ว อากาศใกล้สิตกอีกแล้วพี่น้องเริ่มครึ้มแล้ว นะครับผม เริ่มครึ้มเป็นอันนี้ละ
ใช่มันจะตกอีกแล้วหมดเลย
นะครับพี่น้องจังไหนกะนะครับพี่น้องเนาะจังไหนกะ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะขอบคุณสำหรับ <coughs> ขอบคุณทุกๆการติดตามครับพี่น้องครับผมทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับเนาะให้อ่าช่องของบ่าวสารคามผู้ใหญ่บ้านเกาหลี Channel นะพี่น้องเนาะฝนเริ่มไล่มาแล้วพี่รุ่น ฝนเริ่มไล่เข้ามาแล้ว ครับเนาะนะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องนะครับผมบ่าวสารคามนะครับผม ครับขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะสำหรับผมขอบคุณทุกๆการติดตามอีกครั้งหนึ่งครับผมขอบคุณครับทุกๆการติดตามนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามช่องของ บ่าวสารคามนะครับเนาะอ่า ทุกๆคอมเมนต์นะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิมาไล่ตอบคอมเมนต์นะครับผมคลิปหน้านะครับเนาะว่าเอ่อว่าพ่อพี่น้องถามอีหยังกับมาแน่นะครับเนาะ ว่าบางทีก็ <coughs> ผมกับบ่ตอบไปบ่ทันหมดนะครับเนาะบางทีก็เหตุงานบ่ค่อยได้มีเวลาตอบนะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องครับผม เอาวิวนี่ไม่เมืองนี่ อ่าสำหรับวันนี้ครับพี่น้องยังไงก็ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวขอเป็นความเป็นใจครับพี่น้องครับผมครับผม อ่าจากบ้านสารคามปัจจุบันเกาหลี Channel ครับพี่น้อง นะครับผมสำหรับวันนี้ครับพี่น้องลาพี่น้องไปก่อน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนครับพี่น้องครับผมอยู่ดีไม่แห้งครับผมอยู่รอดปลอดภัยเด้อทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะดูแลสุขภาพครับผมร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับ